เคล็ดลับของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนพฤหัสบดีนะ เป็นคนน่าเชื่อถือ คนพฤหัสบดี เป็นคนที่หลายๆคนน่ะให้เครดิต ให้ความเคารพ เพราะว่าลักษณะของคนพฤหัสบดี เป็นคนสะสมความรู้เยอะ แล้วที่สำคัญคือมีน้ำใจไมตรีนะที่จะบอกกล่าว ที่จะช่วยเหลือที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคน ดังนั้นน่ะคนพฤหัสบดีขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ควรมีไว้ข้างตัว เป็นลักษณะของความอบอุ่น เป็นลักษณะของคนที่ใจดี ดังนั้นนะพฤหัสบดีนะ ใจดีพอเหมาะพอควรใช้ความรู้อย่างคุ้มค่าที่ตัวเองสู้อุตส่าห์เรียนรู้มา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยอาศัยความน่าเชื่อถือของตัวเองรักษาเครดิตของตัวเองนะไปสร้างความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะพบคนดีๆ ในเรื่องของการสร้างธุรกิจการงานที่ดี เวลาที่มีโอกาสได้มาพบอาจารย์นะให้มาลงนะมหาจังงัง ซึ่งเป็นนะหน้าทองที่สะกดใจคนที่บันดาลความสำเร็จความสุขให้กับคนที่เกิดพฤหัส